ผึ้งมาให้คุณผู้ชมดูกัน เป็นน้ำผึ้งโพรงป่าเดือนห้า
โอ้โฮ
น้ำผึ้งที่ดีที่สุดคือน้ำผึ้งเดือนห้าแน่นอนแหละแต่น้ำผึ้งโพรงป่าเดือนห้าคืออะไรนะครับ
ค่ะ
วันนี้เขาบอกว่าเข้าไปเลยที่ฟาร์ม
อืม
เก็บจากกล่องมาสดๆเลย เป็นวิสาหกิจชุมชนอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับ
อืม
ติดตามได้ในช่วงของเด็ดร้านโดนครับ นี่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 แหละครับ
โอ้
สดสดเลยจากฟาร์ม
หวานรอเลย
ใช่แล้วจากกล่องไม้เปิดขึ้นมาปุ๊บโอ้โหผึ้งเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
เอาน้ำผึ้งเขาครับ สมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงผึ้งโพรงป่าครับตำบลพระพุทธบาทอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะครับเขารวมกลุ่มกันฮะนี่ เก็บน้ำผึ้งโพรงป่าจากกล่องไม้ที่เลี้ยงไว้ในสวนยางพาราครับ การเก็บน้ำผึ้งในช่วงนี้เขาเรียกกันว่าน้ำผึ้งเดือนห้าโอ้โห มันจะเป็นน้ำผึ้งที่มีคุณภาพดี แล้วก็รังผึ้ง
อุ๊ย
สมบูรณ์มากที่สุด
ดูสิ
นี่
ชอบอะรังผึ้งอะ
ใช่ไหม
มีความอลังการงานสร้าง
บัลเลอร์เลยอ่ะ
อ้อ
คุณพนันสายมายาครับรองประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงผึ้งโพรงป่าเล่าให้ฟังบอกว่า ปกติผึ้งโพรงป่าเขาจะทำรังตามโพรงต้นไม้ ถ้าไม่อยู่บนโพรงต้นไม้ก็จะอยู่โพรงใต้ดิน จะไม่เหมือนกับผึ้งหลวงครับผึ้งหลวงเขาจะทำรังบนต้นไม้เท่านั้น แล้วก็ขนาดตัวผึ้งโพรงป่าเนี่ยจะเล็กกว่าผึ้งหลวง นิสัยก็ไม่ดุเท่าผึ้งหลวงด้วย
ค่ะ
การเลี้ยงผึ้งโพรงป่าชาวบ้านเขาจะเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ วิธีการก็คืออย่างที่เห็นนะเอากล่องไม้หรือว่าลังไม้เนี่ยมาทาด้วยไข่ผึ้ง
อืม
หลังจากนั้นก็เอากล่องไม้เนี่ยไปตั้งไว้ในป่า ล่อให้ผึ้งเข้ามาทำรัง พอผึ้งมันมีเยอะพอเขาก็จะเอากล่องมาตั้งเลี้ยงไว้ในจุดที่กำหนดนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นหลังบ้านก็ได้ หรือว่าสวนยางข้างบ้านก็ได้ เอาที่มันไม่ไกลจากบ้านอะ
ค่ะ
ที่ดูแลได้แล้วก็ห่างไกลจากขโมยเออ
อืม
แต่ละวันไม่ต้องหาอาหารให้เขาเลยนะครับ เพราะว่าผึ้งเขาจะบินออกไปหาอาหารตามธรรมชาติ คนเลี้ยงเนี่ยมีหน้าที่อย่างเดียวคือทำกล่องเพิ่มฮะ
อ๋อ
เพื่อบางทีครอบครัวเขาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเขาจะขยับขยายไง
อืม ๆ
แยกตัวออกจากรังเดิมไปอยู่รังใหม่ แล้วก็ช่วงปลายเดือนเมษายนซึ่งเป็นเดือนห้าเนี่ยจะเก็บน้ำผึ้งกันนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นผึ้งที่อยู่ในกล่องเขาปล่อยคืนสู่ป่าหมดเลยนะฮะ
อืม
เพราะว่าช่วงฤดูฝนเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีเกสรดอกไม้ที่เป็นอาหารของผึ้ง ถ้าเกิดว่าเลี้ยงต่อไปบางทีผึ้งเขาตาย
อืม
แล้วพอถึงช่วงปลายปีผึ้งที่เคยเลี้ยงก็จะกลับมาที่กล่องไม้เองนะครับ ก็จะวนเวียนไปวัฏจักรแบบนี้ทุกปี
ค่ะ
ก็จะเก็บน้ำผึ้งได้ทุกปีด้วย ปีนี้ผลผลิตเป็นยังไง ฟังเสียงคุณถนัดหน่อยครับ
ปีนี้เก็บได้หลายแล้วครับเริ่มเก็บตั้งแต่เมษาเมษาพฤเมษามากับประมาณตันนะครับ ประมาณตันก็เดี๋ยวนี้น้ำผึ้งเขาก็มีในสต็อกพร้อมจำหน่ายประมาณพันขวด น้ำผึ้งเขาเป็นน้ำผึ้งป่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเป็นน้ำผึ้งที่ได้จากเกสรดอกไม้ล้วนๆบ่มีสิ่งเกี่ยวปนใดๆทั้งสิ้น เป็นน้ำผึ้งป่านานาชนิด
นี่ฮะของแท้เลยบินออกมาจากป่ากันเนี่ยเข้ารังเลย กล่องไม้เลี้ยงผึ้งหนึ่งกล่องให้น้ำผึ้งประมาณ แปดถึงสิบ ขวดนะครับ ขวดละ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ราคาน้ำผึ้งขายปลีกครับ ขวดละ สามร้อยห้าสิบ นี่น้ำผึ้งแท้ๆเลยนะฮะ ถ้าซื้อยกลังแบบ สิบสอง ขวด จะได้ราคาส่งไปเลยเฉลี่ยตกขวดละ สามร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง เราทำกราฟิกคุณผู้ชมดูหน้าจอจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ การได้น้ำผึ้งธรรมชาติแท้ๆเนี่ยถ้าอยากได้ติดต่อไปได้เลยครับที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงผึ้งโพรงป่าตำบลพระพุทธบาทอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะครับหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 สาม หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ ครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะฮะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สาม สาม แปด
ค่ะ
สนับสนุนวิสาหกิจชุมชนครับ
อ่า นี่
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม